มาค่ะ อย่าลืมต้องกินเจลลี่ดีท็อกของแม่ตั๊กนะคะ วันนี้เราจะกินรสพีชนะคะซากุระพีชอร่อย หวานหวาน เปรี้ยวๆ หนึบๆนะคะอ่ะกินเพราะอะไร เพราะเราอยากจะล้างลำไส้ก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามากินอะไรไปมั่งแล้วหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะ นี่มันจะเป็นดื้อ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 แบบนี้นะคะ เห็นไหมนี่ และอร่อย อร่อยจริงๆ เหมือนปีโป้ ตอนนี้แม่ตั๊กจัดโปรโมชั่นนะคะ1กล่อง590 บาท แต่ซื้อ1แถม1ซื้อ2แถม2ซื้อ5แถม5ซื้อ10แถม10จัดไป อร่อย กินตอนนี้ ประมาณ6 7 8 ชั่วโมง ออกฤทธิ์แล้วการออกฤทธิ์ของเขาไม่ปวดบิด ไม่มวน ไม่อะไรเลยนะคะ ถ่ายนิ่มๆ สบายๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ พี่เป็นคนธาตุเบา1 ซองพอ ใครธาตุหนัก2ได้เลย จัดไป นะคะ อร่อย อย่าให้เด็กเห็นนะ เด็กคิดว่าเป็นขนมนะคะ ไม่ใช่อะไรมันเปลือง ให้ผู้ใหญ่กินดีกว่า แล้วนี่มันจะมีน้ำอร่อย เทกรอกปากไปเลย อย่าลืม1แถม1 2แถม2 5แถม5 10แถม10จัดไปค่ะ5แถม5เหลือ 3,590 บาทเองคุณตกเท่าไหร่เอง ถ้าตั้งใจจะกินลดน้ำหนัก ตั้งใจจะล้างลำไส้ทุกวัน จัดโปร10แถม10คุ้ม เชื่อพี่คุ้ม ไปแล้ว อาบน้ำนอน สวัสดีค่ะ มาเลยนะคะ วันนี้เราก็จะกินเยลลี่นะคะ ไฟเบอร์ของแม่ตั๊กนะคะ วันนี้จะกินเป็นแอปเปิลนะคะ กินง่ายแล้วก็ระบายง่าย ถ่ายแบบนิ่มๆ สบายๆ ตอนนี้แม่ตั๊กจัดโปรโมชั่นนะคะ 1 กล่องเนี่ย590 บาท แต่แม่ตั๊กให้ซื้อ 1 แถม 1 2 แถม 2 5 แถม 5 10 แถม 10 ไปเลยจ้า ส่งฟรีด้วย ของแอปเปิล อร่อย กินก่อนนอน จะนอนแล้วนะคะ แต่ยังไม่อาบน้ำ กินก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาระบาย แบบนิ่มๆ ไม่มีการปวดบิดเลยนะคะ รสชาติอันนี้แหละค่ะ อร่อยเหมือนปีโป้ กินง่าย ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง จะถ่ายประมาณ ตี 5หรือ 6 โมงเช้า ใสๆแบบนี้ อร่อยมาก อร่อย ไม่จะบอกไง อร่อยมากนะคะ 3 รสให้เลือก เอารสไหนก็ได้ ซื้อ1แถม1 2แถม2 5แถม5 10แถม10นะคะ แล้วราคาก็จะลดลงไปด้วยนะคะ เช่น 1แถม1ก็คือ590แล้วก็2แถม2 992 บาท ถูกลงมาเรื่อยๆถูกลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วทักมาเลยค่ะ คุณซื้อไปแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังทุกรสโคตรอร่อยทุกรสแล้วคุณภาพเหมือนกันทุกรสคือถ่ายออกมาแบบนิ่มๆสบายๆไม่มวนท้องเลย ฝากไปด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะมาเลยนะคะ วันนี้เราก็จะกินเยลลี่นะคะไฟเบอร์ของแม่ตั๊กนะคะ วันนี้จะกินเป็นแอปเปิลนะคะ กินง่ายแล้วก็ระบายง่ายถ่ายแบบนิ่มๆสบายๆ ตอนนี้แม่ตั๊กจัดโปรโมชั่นนะคะ 1 กล่องเนี่ย590 บาท แต่แม่ตั๊กให้ซื้อ 1 แถม 1 2 แถม 2 5 แถม 5 10 แถม 10 ไปเลยจ้า ส่งฟรีด้วย หอมแอปเปิ้ล อร่อย กินก่อนนอน จะนอนแล้วนะคะ แต่ยังไม่อาบน้ำ กินก่อน เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาระบาย แบบนิ่มๆ ไม่มีการปวดบิดเลยนะคะ รสชาติอันนี้แหละค่ะ อร่อยเหมือนปีโป้ กินง่าย ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง จะถ่ายประมาณ ตี 5หรือ 6 โมงเช้า ใสๆแบบนี้ อร่อยมาก อร่อย ไม่จะบอกไง อร่อยมากนะคะ 3 รสให้เลือก เอารสไหนก็ได้ ซื้อ1แถม1 2แถม2 5แถม5 10แถม10นะคะ แล้วราคาก็จะลดลงไปด้วยนะคะ เช่น 1แถม1ก็คือ590แล้วก็2แถม2 992 บาท ถูกลงมาเรื่อยๆถูกลงมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจแล้วทักมาเลยค่ะ คุณซื้อไปแล้วคุณจะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังทุกรสโคตรอร่อยทุกรสแล้วคุณภาพเหมือนกันทุกรสคือถ่ายออกมาแบบนิ่มๆสบายๆไม่มวนท้องเลย ฝากไปด้วยนะจ๊ะ มาค่ะ มากินไฟเบอร์ก่อนนอนนะคะ ช่วยอะไรนะคะ ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยให้หน้าท้องยุบนะคะ นี่กินแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกินยาระบายนะคะกินแบบนี้คือเหมือนขนมเลยนะคะ เป็นเจลลี่ อันนี้รสชาติ ซากุระพีช อร่อยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หวานหวาน อร่อย มันกินขนม นะคะ ของแม่ตั๊กทำมา3รสนะคะ นี่รสแอปเปิลแดง อันนี้แอปเปิลเขียวบอกได้เลยค่ะ กินแล้วเหมือนแอปเปิลเลย เหมือนเรากินแอปเปิลเลยค่ะ อันนี้ซากุระพีชก็ออกหวานหวานสตรอเบอรี่นิดๆนะคะ เหมือนกินขนม ตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะคะ ออกฤทธิ์ประมาณ6 ถึง 7 ถึง 8 ชั่วโมง แล้วแต่ธาตุคนนะคะ 1กล่องมีแค่5ซองนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่590 บาท แต่ แม่ตักจัดโปรนะคะ ซื้อ1แถม1อร่อยอะ อย่าให้ใกล้เด็กนะ เด็กนึกว่าปีโป้นะคะ อร่อย อันนี้รสแอปเปิลเขียว กิน2ซองได้ไหมได้ แต่ มันจะขี้เยอะ <laughs> นะคะ พี่เป็นคนธาตุเบาเพราะฉะนั้นพี่กิน2ซองไม่ได้ เพราะนั้นซองเดียวอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดใครธาตุหนักก็ซัด2แต่ถ้าเกิดใครอยากแบบกินเช้าก็ก่อนนอนได้ไหมได้นะคะ เพราะพี่ลองแล้ว ได้ธาตุเบาทำได้นะคะ วันนี้จัดโปรให้นะคะ นี่3รสเลยนะคะ คุณจะเอากี่กล่องก็ได้ ราคา590 บาท 590 บาทต่อกล่อง แต่นะคะ ซื้อ1แถม1ซื้อ2แถม2ซื้อ3แถม3ซื้อ4แถม4ซื้อ5แถม5แถมลดราคาให้อีกแถมนะคะจะส่งให้คุณฟรีด้วย ใครอยากกินเท่าไหร่ ใครอยาก F เท่าไหร่ ทักมาค่ะ เดี๋ยวบอกราคาให้ แต่ตอนนี้คือโปรแบบ1แถม1 590 ไปก่อนนะคะ นี่แอปเปิลนี่ค่ะแอปเปิลก็จะเป็นแบบนี้ นี่แต่พี่กินไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวขี้เต็มนะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจลลี่ของแม่ตั๊กนะคะ เป็นเจลลี่ไฟเบอร์ ซึ่งช่วยระบบขับถ่าย ช่วยให้พุงหน้าท้องยุบนะคะ พุงยุบหน้าท้องยุบแน่นอนนะคะ แล้วบอกได้เลยโคตรอร่อย กินแล้วอยากกินอีกเหมือนกินขนมอ่ะนะคะ แล้วถ่ายออกมามันจะถ่ายนุ่มๆ ไม่ปวดบิดเลยแม้แต่นิดเดียว ใครที่ยังไม่ทดลองลองทดลองนะคะ ซื้อ1กล่องแถม1กล่องไปก่อน590 บาท แล้วติดใจค่อยมาซื้อ10แถม10นะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ ตอนแรกก็ทดลองแบบนั้นเหมือนกัน พอกินแล้วดี ซื้อ10แถม10เลยค่ะ ติดบ้านไว้เลย แล้วนะคะ คุณจะต้องประทับใจกับ3ตัวนี้แน่นอน เพราะ1ทานง่าย 2ระบายแบบนุ่มๆ สบายๆ อยากไปฉี่อื้อออกมาด้วยอ่ะ ประมาณนั้น <laughs> โอเค เอาด้วยจ้า มาค่ะ ทุกคนรู้จักเจลลี่ไฟเบอร์ของแม่ตักหรือยังคะ ตอนนี้แม่ตักออกเจลลี่ตัวใหม่คือเป็นตัวดีท็อกลำไส้นะคะ นี่คือเจลลี่ไฟเบอร์นะคะรสพีชนะคะ ส่วนอันนี้เป็นรสแอปเปิลเขียว อันนี้เป็นแอปเปิลแดง เดี๋ยววันนี้เราจะมากินรสพีชกันนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ ฉีกง่ายๆแบบนี้นะคะ จะเป็นเยลลี่หนึบๆออกมาแบบนี้ อร่อย เหมือนกินขนม มีความสุขในการกิน กินก่อนนอน นะคะ จะได้ระบาย ออกไว้ประมาณ 6-8 ชั่วโมง แต่วันนี้รู้สึกตัวเองอึดอัดนะคะ ฟักตรุษจีน กินเป็ดกินไก่ไปเยอะ เพราะฉะนั้นระบายเอาออกซะ ตอนวันนี้ประมาณบ่าย 4นะคะ จะถ่ายก็น่าจะมาเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง อร่อย บอกเลย อร่อยทุกรส เลือกเอาเลยค่ะ จะรสไหนก็ได้ ซื้อ1กล่อง590 บาท จัดส่งฟรีไม่พอค่ะ แถม 1 แถม 1 ไปเลย หรือใครจะเอา 2 แถม 2 ก็ได้ ราคาก็จะลดลงไปอีกนะคะ เหลือ 992 บาทจัดส่งฟรี หรือใครจะเอา 10 แถม 10 ก็ได้ ลดลงไปอีกนะคะ ทักมาเลยจ้ะ ว่าคุณจะเอาโปรไหน เราจัดให้คุณทุกโปรเลยค่ะ 1 แถม 1 2 แถม 2 5 แถม 5 10 แถม 10 เอาที่สบายใจ ราคาจะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ แล้วคุณจะติดใจ เพราะคุณภาพมันดีจริงๆ ระบายนิ่มๆ โอ้โห สบายท้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะ คุณควรกินนะคะ เจลลี่ไฟเบอร์ของแม่ตักนะคะ LD Jelly นะคะ เหตุผลเพราะกินยาระบายบ่อยๆ ไม่ดีนะคะ มันคือสารเคมี แต่ตัวนี้มันคือพืชนะคะ มันคือไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นใยกากอาหารนะคะ เราจะมีทำเป็นแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว แล้วก็รสนะคะ นี่ซากุระพีช อร่อยทุกรสบอกได้เลยนะคะ พี่กินนะคะ ทุกรสแล้วลองชิมแล้วอร่อยทุกรสจริงๆ แล้วก็กินง่าย เพราะฉะนั้นคุณหันมากินดีท็อกไฟเบอร์ดีกว่า เหมือนล้างลำไส้กินก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวนะคะ พี่จะบอกคุณว่าโปรโคตรเด็ดนะคะ 1 กล่องเนี่ย 590 บาท แต่วันนี้ไม่ต้องค่ะ ซื้อ 1 แถม 1 เลยนะคะ ซื้อ 2 แถม 2 ซื้อ 5 แถม 5 ซื้อ 10 แถม 10 แล้วก็โปรแบบเด็ดมากคือ 4 กล่องแค่ 992 บาท ใครที่ยังไม่เคยลองชิมลองกิน 1 แถม 1 ก่อนก็ได้ แล้วคุณจะติดใจต้องกลับมาซื้อ 10 แถม 10 แน่นอน 1,000,000%ไม่ใช่ 100% 1,000,000% เพราะพี่กินแล้ว เฮ้ยมันถ่ายออกมามันระบายแบบท้องแบบ มันถ่ายนุ่มๆอุจจาระนุ่มๆ ไม่ปวดบิดเลยแม้แต่นิดเดียว รู้สึกว่าเฮ้ยอยากอึก็ออกไปอึแค่นั้นเอง บางครั้งไปฉี่อึก็ออกมาด้วย นะคะโอเคฝากไว้ด้วยกับเจลลี่ของแม่ตั๊กนะคะ4 กล่อง992 บาทนะคะคือซื้อ2แถม2แถมลดราคาให้คุณอีกแถมส่งฟรีอีกโอ้โหโปรเด็ดมากๆนะคะโปรนี้10แถม10ยิ่งเด็ดนะคะคุณลองไป search ดูนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะคะว่ามีโปรอะไรบ้างไปดูนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามานำเสนอนะคะตัวที่ล้างลำไส้คุณได้ดีและอร่อยมากๆนั่นคือนะคะเจลลี่ไฟเบอร์ดีท็อกของแม่ตั๊กนะคะบริษัทนะคะของแม่ตั๊กเราก็เลยชื่อ LB Jelly นะคะเรามีให้คุณเลือก3รสคุณสามารถค้ารสได้วันนี้จัดโปรให้คุณนะคะ1แถม1 2แถม2นะคะ3แถม3 4แถม4 5แถม5เอาไปเลยนะคะวันนี้คือ1กล่องคือ590 บาทนะคะซื้อ1แถมให้คุณอีก1บอกได้เลยค่ะทุกรสอร่อยมากๆแต่วันนี้กินโชว์ไม่ได้นะคะเพราะมันยังเช้าอยู่กินไปเดี๋ยวอึนะคะโอเคให้คุณกินก่อนนอนหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำงานบริษัทนะคะคุณสามารถกินได้เช้าเย็นได้เลยนะคะเอาที่สบายใจเลยใครธาตุหนักสามารถกิน2ซองได้เลยใครธาตุเบากินซองเดียวพอนะคะพี่เป็นคนธาตุเบากิน1ซองบอกได้เลยโคตรอร่อยแล้วถ่ายไม่ปวดท้องไม่บิดท้องถ่ายแบบนิ่มๆสบายๆชิลๆนะคะมีวันหนึ่งพี่กินไปน่าจะบ่ายน่าเช้าไม่แน่ใจเช้ามั้งค่ะแล้วก็ออกไปกินส้มตำกับลูก ปวดฉี่ค่ะไปฉี่อึออกมาด้วย <laughs> เลยมีความรู้สึกว่า มันไปดักจับไขมันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นส่วนเกิน เอาออกมาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยกินลองกินนะคะมันอร่อยจริงๆอร่อยทุกรสไม่รู้จะบอกว่ารสไหนอร่อยกว่ากันมันคืออร่อยแบบของตัวของเขาเองแอปเปิลเขียวก็หอมแอปเปิลเขียวจริงๆแอปเปิลแดงก็หอมแอปเปิลแดงจริงสามารถที่แบบหลับตาแล้วใครมาใส่ปากแล้วคุณสามารถบอกได้เลยว่ารสนั้นคือรสอะไรอันนี้คือซากุระพีชออกหวานนิดหนึ่งนะคะอันนี้จะออกหวานน้อยอันนี้ออกหวานน้อยแต่อันนี้ออกหวานนำหน้านิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบรสไหนสามารถเลือกได้เลยค่ารสได้เลยนะคะใครที่ซื้อเยอะคุ้มมากนะคะ10แถม10โคตรคุ้มแล้วคุณจะตกใจนะคะทักมานะโปรแบบ คุณจะบอกว่า ซื้อ10แถม10ดีกว่านะคะถ้ายังไม่มั่นใจซื้อ1แถม1ไปก่อนแล้วคุณไปลองชิมแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่พี่พูดมันจริงไหมถ้ามันจริงคุณค่อยมาซื้อโปรหนักๆก็ได้ค่ะ10แถม10ไปเลยคุณจะบอกว่าอุ้ยคุ้มกว่ากันเยอะนะคะบอกได้เลยค่ะว่าไม่ได้โกหกแล้วก็รสชาติอร่อยอยากกินแบบมันเหมือนขนมแต่จริงๆแล้วมันคือไฟเบอร์ซึ่งมันมีกากใยครบถ้วนคุณนึกถึงหลักความจริงคุณสามารถกินแอปเปิล1กิโลได้ไหมหรือ6ลูกได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าสมมติมันอยู่ในซองนี้ซองเดียวคุณว่าโอเคไหมง่ายด้วยกินไม่ถึง2นาทีหรือ1นาทีหมดแล้วเรียบร้อยเข้านอนได้เลยนะคะกินน้ำตามสัก1แก้ว2แก้วแล้วก็นอนนะคะคุณจะรู้สึกเลยว่าถ่ายง่ายโล่งโปร่งสบายท้องหน้าท้องแบนราบแน่นอนนะคะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้ท้องสูงขนาดนี้กินพรุ่งนี้ ท้องยุบมันก็เวอร์ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้จัดโปรให้คุณเลย1แถม1 2แถม2 3แถม3 4แถม4 5แถม5 10แถม10จ้า ทักมานะคะ อยากได้โปรไหน อร่อยจริง สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณจะต้องดีท็อกลำไส้ก่อนนอนทุกคืนนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้คุณผอมด้วยนะคะ เพื่อล้างลำไส้ด้วยนะคะ มันจะดีต่อสุขภาพคุณ ไม่เป็นริดสีดวงด้วย เพราะคุณถ่ายทุกวันเป็นประจำ และบอกได้เลยค่ะ เจลลี่ของแม่ตั๊กนะคะ LD เจลลี่นะคะ มี3รสด้วยกัน แอปเปิลเขียว ซากุระพีช แล้วก็แอปเปิลแดงผสมสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยทุกรส วันนี้จะมาชิมรสสตรอเบอรี่ให้ดูนะคะ อย่าลืมกินนะคะ บอกได้เลยค่ะ ผลลัพธ์คือถ่ายระบายดีมาก แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้ถ่ายเรี่ยราด ไม่ได้ปวดบิดเลย มันจะออกมานุ่มๆ สบายๆ นะคะ โอเคนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินรสนะคะ สีแดงก็คือสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ กินเลย แคป เดี๋ยวใครสั่งมานะ จัดโปรให้ ได้กลิ่น คุณ ได้กลิ่นของสตรอแอปเปิลแดงเลยนะคะ หอมขึ้นจมูกเลย เหมือนปีโป้ แต่อร่อยกว่าปีโป้ เหมือนเอาแอปเปิลแดง มาใส่ให้เราทั้งลูกอ่ะ มันได้กลิ่นแอปเปิลเลยนะคะ แต่ความหวานจะหวานอ่อนๆนะคะ ไม่ได้หวานมาก แต่รู้เลย ว่าแอปเปิลแดง ถ้าไม่เห็นนี่เราจับใส่ปาก แล้วนั่งหลับตาใส่ปาก ได้กลิ่นแอปเปิลสีแดง นะคะ อร่อย เอาไว้ไกลๆมือเด็กนะ เอาไว้ไกลๆมือเด็ก เดี๋ยวเด็กไม่รู้ อร่อย ข้างในมีน้ำกินไปด้วยนะคะ อร่อย กินสองซองได้ไหม ได้ แต่ เรียกอะไรอ่ะ ขี้อาจจะเยอะนิดนึง แต่ถ้าใครที่ธาตุหนักคิดว่ากินได้นะคะ แต่พี่เป็นคนธาตุเบา พี่จะออกฤทธิ์ประมาณ6ชั่วโมง ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ นับไปเลยค่ะ ประมาณตี 3นะคะ ออกแล้ว หรือไม่ก็ตี 4ประมาณนี้นะคะ สบายๆ ก็ได้ตื่นเช้าทำภารกิจให้เรียบร้อย ลงไปหุงข้าวแล้วก็ใส่บาตร เห็นไหม สบาย โอเค ฝากไว้ด้วยกับเจลลี่นะคะ ของแม่ตั๊กมี3รสให้คุณเลือกเอาเลยที่สบายใจ อร่อยทุกรส ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน 1,000,000%ไปแล้วค่ะ มีโปรให้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มานำเสนอนะคะเจลลี่ดีท็อกนะคะ ซึ่งมันดีกับทุกคนที่นะคะ ยังไม่เคยล้างลำไส้ วันนี้คุณได้ล้างลำไส้แล้วทำให้คุณผอมด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายคุณก็จะดีขึ้นนะคะ การที่ท้องผูกนานๆ จะทำให้คุณเป็นริดสีดวงนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาชิมกันนะคะ เอารสนะคะ วันนี้เป็น อะไรซากุระพีชละกันนะคะ ซากุระพีช ซากุระพีชหาก่อนนะคะ <laughs> นี่ซากุระพีชอร่อยจริงนะคะ ซากุระพีช อ่ะ ฉีกซองแค่นี้นะคะ ไม่ต้องไปชงไปอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นเลนเจลลี่แบบนี้เลย เห็นไหมคะ ดีดี อร่อย นี่จะนอนแล้วนะคะ ไม่จะนอนจะอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ กินก่อน ตอนนี้ 4 ทุ่ม 15 นาที ออกฤทธิ์ก็ประมาณ 6-7 ชั่วโมง มาตี 5ถึงไหมคะ ตี 5พอดีเลย ทำข้าวใส่บาตร บอกไว้เลยว่าอร่อย กินง่าย แล้วก็ความสำคัญคือ เขาเรียกอะไรคะ มันไม่มวนท้อง มันไม่ปวดบิด มันไม่มีไส้เลย มันจะออกมานุ่มๆ อุจจาระเราจะออกนุ่มๆ แบบสบายๆ อร่อย เหมือนกินขนม กินสองซองได้ไหม ได้ค่ะ เพราะว่าบางคนธาตุหนัก พี่เป็นคนธาตุเบา น้ำที่อยู่ในนี้อร่อย อร่อย ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ นะคะ อร่อยทุกรสเลย บอกได้เลย อร่อยทุกรสจริงๆนะคะ อร่อยเป็นคนละแบบ กินทุกวันก็บอกได้เลยว่าอร่อย อร่อยไม่รู้จะบอกยังไงนะคะ อร่อยเหมือนเรากินปีโป้ เพราะฉะนั้น วันนี้มีโปรนะคะ ซื้อ1แถม1ซื้อ1แถม1แบบนี้เลยนะคะ แต่วันนี้มีโปรจัดหนักจัดเต็มอีก ซื้อ2แถม2ซื้อ2แถม2ราคาก็ลดลงไปอีกค่ะ 992 จัดส่งฟรีจ้า สายงานนะคะ สายงานแม่นุชสาวบางเตย ทีมงานของแม่แอนสัตหีบนะจ้า ใครอยู่แถวนี้ทักเลยจ้า ไม่ใช่เพจปลอม อันนี้เพจจริง ส่งจริงนะคะ น่ารักมาก ไปแล้วค่ะ เยลลี่ดีท็อกไฟเบอร์นะคะ รสแอปเปิลอร่อยหวาน กินง่าย ระบายง่าย ไม่ปวดบิดนะคะ ฝากไว้ด้วย ซื้อ1แถม1จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะมาบอกคุณว่าคนนะคะควรต้องล้างลำไส้บ้างเหตุผล เพราะเรากินหมูเห็ดเป็ดไก่ไปนะคะ ไขมันมันก็ติดอยู่ที่นะคะ ผนังลำไส้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณล้าง คุณก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมรู้สึกฉันกินอะไรเข้าไปแล้วมันทำงานดีขึ้นนะคะขับถ่ายก็ดีขึ้น วันนี้เราจะลองรสนะคะแอปเปิลให้คุณดูว่าแอปเปิลรสชาติแบบไหนนะคะ กินก่อนนอนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเจลลี่ของแม่ตั๊กซึ่งนะคะมันกินง่ายและอร่อยเหมือนเจลลี่ปีโป้อะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่วันนี้จะลองกินรสแอปเปิลให้ดูว่ารสแอปเปิลรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ นี่หน้าตาน่ากินมากนะคะแต่รสชาติเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ารสชาติเป็นแบบไหน กินก่อนนอนนะคะ มันจะขับถ่ายตอนเช้า นี่หอมแอปเปิลเลยค่ะ อร่อย เหมือนกินขนม อร่อยนะคะ เป็นแอปเปิลเขียว ผสมสตรอเบอรี่นิดๆมั้งคะ อร่อยอ่ะ รส เคยกินรส แอปเปิลแดงแล้ว นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ อ๋อแอปเปิลแดงผสมเชอร์รี่นะคะสตรอเบอรี่ แล้วก็ส่วน อันนี้รสพีชนะคะ ซากุระพีชก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็อร่อย คืออร่อยทุกรส คุณสามารถคั้นรสได้เลย วันนี้เราจะจัดโปรให้คุณนะคะ ซื้อ2แถมไปอีก2นะคะ คุณได้ไปเลย4กล่อง ราคาจริงๆนะคะ มัน1กล่องนะคะ590 บาท วันนี้จัดโปรให้ไปเลยค่ะ4กล่องนะคะ ซื้อ2แถม2ได้ไปเลย4กล่อง ราคา992 บาท จัดส่งฟรีค่ะ ทั่วประเทศนะคะ ของใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เล็งๆอยู่รีบเลยนะคะ เพราะแม่ทีมใหญ่ก็หมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบนะคะ เพราะพี่เหลืออีกนิดเดียวแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ลองรีบลองเลยนะคะ เพราะรอล็อตใหม่อีกนานเลย ใครที่ท้องผูกกินเถอะนะคะ อร่อยมาก แล้วก็บอกได้เลยค่ะ เวลาขับถ่ายไม่ได้ปวดบิดเลย มันถ่ายแบบนิ่มๆ ถ่ายออกมาแบบสบายๆ เหมือนคุณปวดท้องอึธรรมดาเลยนะคะ การันตีจ้า ความอร่อย และการที่ มันออกมาคือไม่ปวดบิด การันตีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองชิมลองซื้อเลยนะคะ วันนี้โปร2แถม2นะคะ มีจำนวนจำกัดนะ ใกล้หมดแล้วนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ นี่คือเจลลี่นะคะ เป็นดีท็อกนะคะ ตัวใหม่ของบริษัทแม่ตั๊กก็คือบริษัท LE นะคะ เป็นเจลลี่น้องใหม่ที่นะคะ ช่วยให้เราระบบขับถ่ายดีขึ้น เหมือนล้างลำไส้เลยนะคะ กินอะไรมาทั้งวันแล้วตอนกลางคืนเราก็ล้างลำไส้ซะเลยนะคะ ด้วยนะคะ เจลลี่ไฟเบอร์นะคะ เป็นรสอะไรนะคะซากุระพีชนะคะโอเค เราก็มากินพร้อมกัน พี่ยังไม่รู้รสชาติเหมือนกันว่ารสชาติเป็นแบบไหน แต่กล่องกับซองน่ากินมาก นะคะ โอเค วันนี้จะมาชิมให้ดูนะคะ นี่ โห เป็นรสแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ยืยๆแบบนี้นะคะ กิน อร่อยเนาะ มันออกหวานหวาน หนึบหนึบ อร่อยค่ะ อร่อย รสชาติดี แล้วมาดูผลลัพธ์นะคะ ว่ากินไปตอนนี้ จะระบายตอนไหน ตอนนี้คือตอนบ่าย 3 โมง ตอนบ่าย 3 โมง จริงๆเขาให้กิน ก่อนเข้านอน แต่พี่อยากรู้ว่า ถ้าเรา ไม่ได้ไปไหน เรากินตอนนี้ได้ไหมนะคะ เพราะความรู้สึกของเราคือให้กินก่อนนอน มันจะได้ระบายตอนเช้าถูกไหมเพราะบางคน ต้องเดินทางไปทำงาน กินตอนเช้าอาจจะไปปวดท้องระหว่างทางจะหาห้องน้ำไม่ได้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกก็เลยเทสกับตัวเองเลยว่าวันนี้ฉันจะลองกินตอน บ่าย 3ว่าจะเป็นยังไง อร่อยจริงอ่ะ ขอกินสองได้ไหม หนึ่งแล้วนะ ข้างในมีน้ำไหม มีน้ำออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยค่ะ รสนี้ confirm อร่อย เดี๋ยวดูผลลัพธ์ว่าจะระบายขนาดไหนนะคะ ไปแล้ว สั่งได้จ้า ทีมงานแม่แอนสัตหีบนะคะสายงาน เจนุช บางเตยจ้า มีโปรค่ะ ทักมานะคะ